สวัสดีค่ะ ทรงศรีมาแล้วค่ะ วันนี้เรามาออกกำลังกายกันเช่นเดิมนะคะ ในทุกๆวัน การออกกำลังกายของทรงศรีนั้นก็จะออกแต่ หัวรุ่งหน่อย ก่อนไก่โห่คือตี 3ค่ะ ทรงศรีมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังว่า ทรงศรีจริงๆแล้วไม่เคยได้ออกกำลังกายเลยเมื่อก่อนนี้ จนกระทั่งมามีอาการ ของโรคมากมาย แล้วก็รักษาด้วยยาไม่ได้ คือแพ้ยาขั้นรุนแรง กินยาทีไรก็จะมีปัญหาต้องเข้าห้องฉุกเฉินทุกที แล้วก็ บัตรแพ้ยานี้เต็มทั้งสองใบแล้ว ทั้งสองโรงพยาบาล คือรักษาตัวอยู่ที่หนึ่ง แต่ว่า โรงพยาบาลมันไกลก็เลยเวลามีฉุกเฉิน มีเรื่องทีไร ก็จะต้องมึงไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งทุกที จนกระทั่ง ทางหมอที่รักษาตัวอยู่ แนะนำให้ออกกำลังกาย แล้วก็ควบคุมอาหารค่ะ ควบคุมอาหารโดยการทำคีโตจีนิกค่ะ คือไม่ กินคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลเลย ทำมาได้ประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ แต่ก็ได้ผลดีนะคะ รักษาตัวได้ดีมาก น้ำหนักลดลง ค่าน้ำตาลจาก เจาะปลายนิ้ว 400 กว่า 500 กว่า ตอนนี้ก็ลดลงมา จนถึงขนาดบางครั้ง ต่ำมาก เหลือ 65 น้ำตาลสะสมจาก 12.5 ตอนนี้ก็เหลือแค่ 9 และจะทำให้ได้เรื่อยๆ ทำให้ลดลงเรื่อยๆ คือคุณหมอบอกว่าถ้าเราควบคุมน้ำตาลได้ ควบคุมตัวเองได้ ก็ จะมีโอกาส ที่จะไม่ต้องกินยามาก อาหารการกินทุกอย่าง คือการควบคุมอาหารทุกอย่างของเราเนี่ยมันอยู่ที่ปากนะคะ ถ้าเรา กิน ตามใจปาก มันก็จะทำให้เราเนี่ย เบาหวานขึ้น โรคต่างๆที่มีอยู่ในร่างกายทุกวันนี้ เกิดจากปากของเราเองค่ะ แล้วก็จิตใจของเราค่ะ ถ้าเราไม่หนักแน่นพอ โรคของเราก็จะไม่หาย กินมากทีไรน้ำตาลขึ้นสูงทุกที ทุกครั้งที่กินน้ำตาลขึ้นสูง แล้วก็อาการของโรคอื่นก็จะมา อย่างเช่นช่วงระยะนี้ก็จะมีอาการเส้นเลือดตีบในสมองค่ะ คือมันจะมึนท้ายทอย ปวดต้นคอหันซ้ายหันขวาไม่ได้ ในหูก็จะมีเสียง วิงวิงขึ้นมาค่ะ มันก็จะทำให้เรา จะต้องกินยา พอกินยาเข้าไปก็จะมีปัญหาค่ะ ฮัลโหล สมาชิกออกมาแล้วในตี 3ตอนตี 3นะคะ สมาชิกออกมาแล้วค่ะ เจ๊กุ๋ยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ